ครับสวัสดีมิตรและแฟนเพจทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับ วันนี้ได้มีการปรับสมดุลใหม่นะครับผมเรียกว่าปรับสมดุลก็ไม่ได้เขาปรับการคำนวณค่า เจาะเกราะใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไป test damage นะหลังจากปรับมาแล้วเนี่ย Knight เนี่ยมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ตัวผมเองได้มีการอัดคลิปก่อนปรับไว้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นของอาทิตย์ที่แล้วนะแต่ stat ผมไม่ได้เพิ่มมาสักเท่าไหร่นะครับผมก็มี level up ไปหนึ่งเวลแล้วก็ของทำเพิ่มมานิดหน่อยนะซึ่งมันก็ไม่มีส่วนกับ damage สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูว่าเขาปรับการเจาะเกราะมาใหม่เนี่ยกับเซตเก็บเวลของผมเดิมๆเลยเนี่ยมันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมที่แล้วผม test กับ Doppelganger นะฮะก็จะไปตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ ซี พี ที่เพิ่มมาจากครั้งที่แล้วหลังจากถอดสัตว์เลี้ยงออกนะครับผมมันก็ประมาณนี้แหละนะเพิ่ม นิดหน่อยนะครับผมมัน สองแสนหก กว่า ประมาณเดิมเลยนะ คิดว่าไม่มีส่วนกับ damage สักเท่าไหร่นะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมทำการ test เรียบร้อยแล้วนะ damage อ่าเรียกได้ว่าเท่าเดิมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเลขตัวเลขมันใกล้เคียงกันมากเลยนะจากของเก่านะครับผมเพราะฉะนั้นแปลว่าปรับมาแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรนะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนไปฟาร์มมอนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะฟาร์มมอนง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้า skill ของเรามันเจาะเกราะเยอะขึ้นเนี่ยมอนที่มันมีเกราะเกือบเท่ากับค่าเจาะเกราะของเราเนี่ยมันอาจจะเจาะเกราะได้แรงขึ้นนะพอดีว่าบอสมันอาจจะเกราะเยอะนะครับผม damage โดยรวมมันก็เลยอาจจะ ใกล้เคียงเดิมนะแต่ว่าพอไปฟาร์มมอน ถ้าเราค่าเจาะเกราะมากกว่ามอนเนี่ยมันก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงครับผมสำหรับ knight อย่างเรานะฮะเพราะว่ามันปรับสกิล Concentrate มาใหม่นะ Concentrate เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันจะไม่มี Ignore Def ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันเนี้ยซึ่งมันเพิ่มมาทีหลังหลังจากปรับนะแต่ว่าสกิล Aura Blade ของเราเนี่ยมันเป็นสกิลที่เนี่ยมันบอกว่าเพิกเฉยต่อ def จากการ Key Attack ของเป้าหมายต่อเนื่องเนี่ยมันบอกว่ามันเพิกเฉยต่อค่าป้องกันอยู่แล้วนะก็เลยไม่รู้ว่ามันทับกันหรือเปล่านะไอ Concentrate กับ Aura Blade เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็บอกผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าหาวิธีที่จะ test การเจาะเกราะของมันได้นะผมโดยที่ไม่สนแบบว่า buff ข้างบนนะเนี่ยเพราะว่ามัน buff กันคนละอย่างด้วยแต่ว่าเพิ่ม Attack เหมือนกันนั่นแหละก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะโดยรวมก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไร เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะแต่ อาจจะให้ความรู้สึกตอนฟาร์มมอนว่ามันตายเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่วีดีโอหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ